อันนี้จะเป็นการถอน ยัดลวดทองแดงนะครับ เราก็เตรียมขดรันมาให้เรียบร้อยเห็นไหมครับ ในชุดพันผมจะมีมีดกับ เข็ม ร้อยเชือกมาให้ มีดเราก็ใช้กระดาษทรายนะครับ ถ้าเรากลัวมันคมใช่ไหม ถ้าเรากลัวมันคมเราก็ใช้กระดาษทรายลบคมมันแต่มีดพวกนี้มันไม่มีความคมเห็นไหมครับ อันนี้ผมใช้กระดาษทราย ลบคมไปแล้ว เราก็ดูปลายเห็นไหมครับ แม่เหล็กเราจะวางมุมไหนก็ได้ ผมจะ วางขดนี้ก่อนเห็นไหมครับ อันนี้เราจะพันออกหน้า พันออกหน้าเราก็ต้องเอาปลายลวดออกทางนี้เห็นไหมครับ อันนี้ขวาอันนี้ซ้ายนะครับตามหลักเมืองเรา อันที่ผมจับมีดอยู่เนี่ย คือขวา แต่ถ้าเราจะพันออกหน้าก็คือลวดทองแดงที่ออกมาข้างหน้าแล้วก็หมุนไปข้างหน้านะครับเราต้องวางซ้ายแล้วก็วนไปทางซ้าย เรายัดกันเลยครับเพื่อไม่เสียเวลา ปึ๊บเห็นไหมครับ แล้วก็วางเข้าไปในร่องเนี้ย แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยนะครับ ใช้มือทำเป็นก้ามปูจับลวด สองท้ายเห็นไหมครับจับมุมเนี้ย แล้วค่อยกดลงไปเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะลงง่ายเห็นไหมครับ แค่นี้เองเห็นไหมฮะ เห็นไหม นี่ผมก็จะใช้กระดาษเก่ามัน ลึบ โอเค ทำเหมือนกันครับอีกมุมหนึ่งปึ๊บ ลุดเชือกไปข้างหลัง แล้วก็เคลียร์เหมือนเดิม ค่อยๆเคลียร์ไปเบาๆครับขดรันนะมันจะวางง่ายเพราะว่ามันไม่มีลวด มาบีบบังคับ ต่อไปถ้าสตาร์ท จะยากละ เห็นไหมครับ ง่ายๆแค่นี้ ไม่มีอะไรยากปึ๊บเห็นไหม เราก็จะได้แล้ว ต่อไป เห็นรอยข้อต่อไหมครับ อันนี้คือ ปลายลวด ที่เราจะไปเข้า หัวสายต้องอยู่ทางซ้ายมือเห็นไหมครับ แล้วก็รอยข้อต่อระหว่างขดลวดขดที่1มาขดที่2เนี่ยอยู่ขวามือเห็นไหมครับ เราต้องพันวางลวดวนซ้ายใช่ไหมครับ เราต้องเอารอยข้อต่อเนี่ย มาลงนี่ครับ มาลงใกล้นี่เลย ใกล้ขดนี้เลย ทำไมถึงมาลงใกล้นี่ได้เพราะว่าเห็นไหมครับ รอยข้อต่อมันอยู่ฝั่งนี้ ทำยังไงก็ได้รอยข้อต่อห้ามอยู่ชิดกันอย่างนี้เห็นไหมครับถ้าชิดกันสมมติเราวางเงี้ยผิดเลยเห็นไหมครับ จากมาโปนเนี่ยคือเราวนผิดละ เราต้อง วางมาฝั่งนี้เห็นไหมครับเราต้องวนซ้าย1 2มันจะง่าย ช่วงโปนที่3นี่แหละส่วนใหญ่จะผิดกันเยอะ ผมก็จะพลิก ลวดมาปุ๊บ เราก็จัด ลวดไปเพื่อไม่ให้มันเกะกะ ปึ๊บ นะครับ เราก็วางไปเลยปึ๊บ เหมือนเดิมครับ กดรันมันวางง่ายนะฮะเดี๋ยวช่วงสตาร์ท เราจะเอากล้องให้มัน ใกล้ชิดกว่านี้ เห็นไหมครับ รอยข้อต่อมันจะมาอยู่นี่ละเห็นไหมครับ อยู่ทางซ้ายมือเรา ทำไมผมถึงบอกว่าให้ระวังช่วง โปนที่3เห็นไหมครับ เนี่ย พอเราวาง เราต้องวางเข้าไปอย่างนี้ไหมเนี่ยถ้าเราวางติดอย่างเงี้ยผิดเลยถือว่าผิดเห็นไหมครับทำไมถึงผิดเพราะว่ารอยข้อต่อ โปนที่2อยู่นี่โปนที่3อยู่นี่ถ้าเราวางเข้าอย่างเงี้ยผิดเลยเพราะว่ารอยข้อต่อมันใกล้กันเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องพลิกเห็นไหมครับวางอย่างนี้ ช่วงนี้เห็นไหมครับฝั่งเนี้ยมันจะไม่มีรอยข้อต่อติดกัน รอยข้อต่อ มันก็จะโค้งเข้ามาอยู่ฝั่งนี้เห็นไหมครับ เวลาเราวางเราต้องวางเข้าไปอย่างนี้เห็นไหมครับ พลิกมาเห็นไหมครับเราจะเห็นง่ายๆ ขดโปรเนี้ยกับโปรเนี้ยมันต้องไม่ต้องไปติดกันรอยข้อต่อเห็นไหมครับ มันต้องวางข้อมานี่เลย เหมือนกันครับหลักเกณฑ์ ขดสตาร์ทก็วางแบบนี้เหมือนกันเห็นไหมครับ ช่วงขด run นะไม่ค่อยมีใครทำผิดหรอก ช่วงสตาร์ทนี่แหละจะผิดกันเยอะ เราก็วางเข้าไปครับ ช่วงวางลวดใจเย็นๆนะพยายามตรวจสอบให้แน่ใจก่อน มันจะได้ไม่ผิด ถามว่าต่อ ถ้าเราวางผิดไปอ่ะ เราไปลองเปิดใช้งานใช้ได้ไหม มันได้แต่มันจะไม่แรงเข้าใจไหมครับ มันจะไม่มีแรงเลยเหมือนแคปเสีย เหมือนกระแสมันดันกันมันไม่ได้ไปทางเดียวกัน ปึ๊บ หลักการจำง่ายๆครับมีแค่นี้เอง จบ16จะเป็น18ต่อเลยนะ ผมจะเร่งไล่ทำคลิปให้ทุกคนเลย คนซื้อชุดพันไปจะได้มีคลิปดูบอก ไม่มีคลิปดูเลยคลิปเก่าหายหมด อันนี้ก็เราก็ดูเห็นไหมครับ รอยข้อต่อของโปนเนี้ยมันจะมาอยู่ฝั่งนี้เห็นไหมครับ เรามาลงนี่ได้เลยมาลงใกล้กันเลย แค่นั้นเองง่ายๆ การวาง ไม่มีอะไร ยากเลย อยู่ที่เราเรียนรู้ครับ เราเรียนรู้คนสอนสอนง่ายสอนเข้าใจง่าย คนเรียนก็เข้าใจง่ายครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะกักไว้ทำไม ปึ๊บวางเข้าไป เห็นไหมครับ ปึ๊บเห็นไหมครับ เสร็จแล้วนี่คือขดรัน ให้เราดึงฉีกออกมาครับนี่ นะ ดึงฉีกเพื่อให้มันบานนี่ครับ ให้ขอบ ติดแม่เหล็ก เนี่ยหลังลวดนะครับ ให้ขอบติดแม่เหล็ก ดัดยังไงก็ได้ให้มันอยู่ในความหนาของแม่เหล็กเห็นไหมครับ ทำไมเราต้องฉีกออกไป เพราะว่าให้มันบานอย่างเงี้ย เวลาเราใส่ทุ่น ทุ่นจะไม่ติด ลวดเห็นไหมครับ เวลาเรายัดจะไม่ติดลวด ให้มันห้ามเกินขอบเห็นไหมครับ ขอบกลมๆข้างในนะห้ามให้ลวดมันเข้ามาเวลาเราใส่ทุ่นปุ๊บ มันจะติดลวดแล้วก็จะทำให้ ลวดถลอกหรือขาดได้ เราดัดได้ครับเนี่ย ดัดให้มันอยู่ในขอบนะ ขอบนอกขอบในนะทำไงก็ได้ กำหนดให้มันอยู่ข้างใน แค่นั้นเอง นี่คือขดรัน นะครับ เดี๋ยว ต่อไปผมจะมาวางขดสตาร์ทให้ดู